ณหน้าท้องพระโรงของแผ่นดินรัตนชยา
องค์รามมหาราช เอ๋ย ชาตินักรบ รองทัพ กลับสมภพ เอ๋ย ครบถ้วนที ออกลุกไร ไปกำราบ เอ๋ย ปราบไทยรี อยากสดับ รับข่าวดี เอ๋ย มี
น้องเบิร์ดคมคาย
ใจ
ลูกพ่อขุนครับเปลี่ยนกับน้องไนท์เฉลิมเกียรติ
น้องนักกาผิวเนียน เอ่ยเปลี่ยนน้องนาย มา เป็นผม คงคายเอ่ย ตัวราตอง เสร็จ ทัด กลับโดยไว เอ่ยไม่ลอยล่อง ขึ้นกราบบาทพระผู้ครอง เอ่ยแผ่นดินชัย องค์หญิงเจ้าค่ะ รอพระองค์ท่านอยู่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
คมคาย
ขอบคุณครับ คุณแม่แหม่มด้วยนะครับ คุณแม่แหม่มนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอเดชะ พระองค์ท่านรามหาราช บัดนี้ ทัพของเรา มีชัยชนะเหนือศัตรูพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้านึกอยู่แล้วเชียว และก็วางใจไม่ผิดในดาบน้องของราตอง เชื่อเหลือเกินว่าศึกเหนือเสือใต้ ไม่ว่ามาจากไหนก็ต้องยอมสยบ ขอบใจเจ้ามากที่นำความดีความชอบและชัยชนะกลับมาหาข้าพเจ้ารามมหาราช
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น เมื่อกลับมาเหนื่อยๆไปราตองกลับไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าชำระล้างร่างกายให้สะอาดเอี่ยมแล้วก็นอนพักผ่อนซะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก่อนที่จะยกทัพไปพระองค์ท่านตรัสว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
ตรัสว่าอะไรล่ะ
ทหารคนใดมีชัยชนะเหนือศัตรูกลับมาได้อยากได้สิ่งใดพระองค์จะประทานสิ่งนั้นให้ไงพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไอเรื่องอาบน้ำเอาไว้2-3 วันค่อยอาบก็ได้พระเจ้าค่ะ
เจ้าหมักขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากจะขอเลยพระเจ้าค่ะ
ราตอง
พระเจ้าค่ะ
ใจร้อนไปหรือเปล่า
รุ่นนี้แล้วพระเจ้าค่ะมันก็ต้องเริ่มต้องใจร้อนแล้วก็เดี๋ยวอดพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการข้าพเจ้าก็เป็นกษัตริย์ที่ตรัสแล้วไม่อาจคืนคำได้เช่นกันข้าพเจ้าดำรัสไว้ นำชัยชนะกลับมาเว้นไว้แต่เดือนกับดาวที่ให้เจ้าไม่ได้
พระเจ้าค่ะ
นอกนั้นข้าให้ได้ทุกอย่างเจ้าอยากได้อะไรทูลขอมา
สิ่งที่กระหม่อมฉันอยากจะได้ นั่นก็คือ องค์หญิงสุรวดีเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
ราตอง
นั่นว่าแล้ว ไม่น่าเลย เจ้าค่ะ
คิดอะไร พูดอะไรออกมา มันเหมาะควรแล้วหรือเปล่าที่เอ่ยออกมาเช่นนี้ เจ้าเป็นใครพระเจ้าเป็นใคร เจ้ารักน้องข้า
พระเจ้าค่ะ
ถามสุรัตน์วดีบ้างหรือเปล่า สุรัตน์วดีมีใจให้เจ้าบ้างไหม อ๋อ คงคิดสินะ ว่าตำแหน่งดาวน้องแห่งรัตนชัยยา ศึกเหนือเสือใต้นำชัยชนะมาเป็นหมื่นเป็นพัน ยังความดีให้ข้าพเจ้ารามมหาราช เลยคิดว่าจะขออะไรก็ได้ ตามอำเภอใจเช่นนั้นเหรอ
ถ้าพระองค์ ไม่เต็มใจกระหม่อมฉันขอไม่ขอก็ได้พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ข้าถามอีกคำหนึ่งว่าเจ้ารักสุรัตน์วดีจริงหรือเปล่า
รักจริงพระเจ้าค่ะ
รักจริง
พระเจ้าค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
ในเมื่อเจ้ากล้าขอ ข้ารามมหาราช ก็ยกสุรัตน์วดีให้เป็นคู่ครอบครอง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ ได้แต่งงานกันแล้วนะสุรวดี ออกมาแป๊บเดียวได้เมียเลยแม่
พูดไม่ออกนั่งอึกอัก
ขอบคุณอะไรออนไลน์ด้วยนะครับ
ตัวรักเขาแล้ว เริ่มจะเกิดแววสมหวัง ดีเป็นคู่สร้างสดใส อายก็อายรักก็รัก ลาเข้า ตำหนักชั้นใน
เชิญเจ้าค่ะพระองค์
จะทูลลา
ไปไหนแล้ว เมื่อสิ้นดำรัส พระองค์รามนั่งตูมตามเหงื่อตก ได้ยินสองหูไม่โกหก พระองค์บอกว่ายก น้องให้ รีบกราบทูลลา ตามนารี ไม่มัวพี่รี พี่ไร
ตามสบายเจ้าสุราตอง
รอข้าก่อนแล้วก็ดี